Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับวันนี้นี่มาอยู่หน้า สถานีขนส่งผู้โดยสารที่จังหวัดอุดรธานีครับสถานีขนส่งแห่งนี้เนี่ยเป็นแห่งที่หนึ่งครับที่อุดรนี่เขาจะมีสถานีขนส่ง2แห่งนะ ตรงนี้เป็นแห่งที่หนึ่งครับส่วนแห่งที่สองเนี่ยจะอยู่ห่างจากจุดตรงนี้ไปอีกประมาณ4 กิโลนะฮะ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมีเป็น วินมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็สามารถเรียกใช้บริการกันได้ครับไปยัง สถานที่ต่างๆของอุดรนะครับ นี่ครับมีบริษัทรถ ของสมบัติทัวร์นะครับเมื่อกี้ครับก็จะมีจากอุดรไปเชียงรายนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศ ภายในของ สถานีขนส่งที่อุดรธานีครับ ก็ว่าสถานีขนส่งแห่งนี้เนี่ยค่อนข้างจะสะดวกสบายเพราะว่า อยู่ตรงข้ามกับทางด้านของ เซ็นทรัลอุดรธานีเลยครับก็เรียกว่ามาได้แบบง่ายๆครับอยู่ในทำเลที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับนะครับจะมี เป็นรถ โดยสารรถบัสต่างๆครับของบริษัทต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านภายในของภายในตัวของสถานีขนส่งนะครับนะครับ จะมีจุดจำหน่ายตั๋วอย่างนี้ไปโคราชครับ ขอนแก่นบ้านไผ่เมืองพลนะ ตรงนี้จะมีจุดคัดกรองครับ ส่วนบริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็น ที่จำหน่ายตั๋วโดยสารครับแต่เข้าไปถ่ายคลิปไม่ได้ครับก็จะถ่ายแค่บรรยากาศด้านนอกครับจุดขายตั๋วนี่อยู่ด้านในนะ เนี่ยครับก็จะมี ไฟตามที่ต่างๆครับ ตรงนี้นี่ไปที่จังหวัดขอนแก่นนะ แล้วก็จะมีแบบไปแบบข้ามภาคด้วยจาก อุดรธานีเนี่ยจะไปภาคตะวันออกครับที่ระยองแล้วก็มีเข้ากรุงเทพนะฮะ เนี่ยเขาก็จะมีบอกเป็นป้ายเขียนบอกไว้นะครับ ตรงนี้นี่ไปเวียงจันทร์นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย โรคระบาดนะครับปีนี้มีโรคระบาดทำให้ไม่สามารถเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านได้นะ คือจากตรงนี้เนี่ยก็มีไป พวกเวียงจันทร์แล้วก็ไปวังเวียงด้วยฮะ มีไปชัยภูมิมีไป อุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้นี่ไป วังสามหมอ เนี่ย มีจุดบริการเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ค่าบริการนี่5 บาท นะครับก็เป็นสถานีโดยสารแห่งแรกครับ แห่งที่2นี่ก็อยู่ห่างไปอีกประมาณ4 กิโลนะครับ นะครับด้านใน ก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เป็นสถานีขนส่งผู้โดยสารประจำจังหวัด อุดรธานี นะครับมีพวก รถโดยสารนะครับ มาจอดมากมายของบริษัทต่างๆครับก็เลือกกันได้นะครับแต่ผมนี่ชอบตรงที่แบบมีไประยองนะครับก็ ข้ามจากภาคอีสานไปยังภาคตะวันออกครับที่ระยองนะ ก็เป็นรถวิ่งข้ามภาคเลยปกติเนี่ย เขาจะมีแต่ไปแถวภาคอีสานนะครับอย่างเช่นอุบลนครราชสีมาอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ ข้างๆก็จะมีพวกร้านอาหารต่างๆนะ นี่ก็จากอุดรจะไปที่บึงกาฬ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบัสนะครับส่วนพวกรถตู้เนี่ยจะไปจอดอยู่ตรงแถว หน้าเซ็นทรัลอุดรธานีนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเขาจะเป็นจุดจอดรถตู้เขาก็จะเขียนว่า Van Station นะครับ เนี่ยครับพวก ร้านอาหารที่อยู่ภายในขนส่งนะครับ เป็นพวกอาหารอีสานแล้วก็ อะไรเป็น หมูปลาร้าอะไรพวกนี้ฮะ ข้าวเปียกแกงเส้นอะไรพวกนี้ เนี่ยครับจากกรุงเทพไปหนองคายนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นทางออกนะครับที่ผมถ่ายตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยจะเป็นทางเข้านะครับ เนี่ยครับเป็นบรรยากาศภายในสถานีขนส่งที่อุดรธานีแห่งที่1อันนี้เป็นของบริษัท ชานทัวร์นะครับ นะครับ คือไปกรุงเทพนี่ก็มีหลายเวลา นะครับเป็น บรรยากาศของที่ สถานีขนส่ง แห่งที่ 1ที่อุดรธานีครับ ส่วนด้านนี้นี่จะเป็นพวกบรรดารถสกายแล็บนะครับก็เป็นรถโดยสารที่ ค่อนข้างได้รับความนิยมครับในแถบๆของภาคอีสานนี้นะครับคือที่ลาวก็มีนะฮะ เนี่ยครับรถสกายแล็บก็จะจอดรอ รับผู้โดยสารนะครับใครจะไปไหนก็สามารถเรียกกันได้ก็จะมีแท็กซี่นะครับเป็นของหอไทยแท็กซี่นะครับ นะครับ ก็แล้วแต่จะไปไหนฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในของ สถานีขนส่งผู้โดยสารที่อุดรธานีครับแห่งที่ 1นะครับ ก็ตั้งอยู่เรียกว่าไม่ไกลจากเซ็นทรัลอุดรธานีเท่าไหร่ครับ ถ้าแห่งที่ 2นี่ก็จะไปอีกประมาณ4 กิโลนะครับ เอาครับสำหรับคลิปการรีวิวเรื่องราวของสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่ 1ที่อุดรธานีก็คงจะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ